มาดูในส่วนของแนวข้อสอบนะครับ เรื่อง การประยุกต์อัตราส่วนร้อยละกันบ้างนะครับ มาดูข้อแรกกันเลยนะครับ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับเขาให้มาในรูปของสัดส่วนนะครับ หลักการก็คือแก้สมการนั่นเองนะครับครูเขียนโจทย์กันนะ 4.5 ส่วนด้วย x นะครับ เท่ากับ 3 ส่วนด้วย 20 x อยู่ข้างล่างใช่ไหมเราต้องคูณไขว้นะครับ เราก็ได้กลายเป็น 4.5 คูณเท่าไหร่ คูณ 20 เท่ากับ 3 คูณกับ x นะครับ ก็กลายเป็น 3x แบบนี้นะครับ 4.5 คูณ 20 ได้เท่าไหร่นักเรียน ได้เป็น 90 เท่ากับ 3x ย้าย 3 ลงไปหารนะครับ 90 หารด้วย 3 3 3 9 นะครับ ได้เป็น 30 อันนี้คือคำตอบนะครับ ตอบข้อที่ 2